ครับก็มาที่หน้างานอีกหนึ่งงานนะฮะสำหรับวันนี้ก็ถมดินด้วยนะครับแล้วก็เสียบแผ่นด้วยนะ <laughs> ก็เลย งานบรุมมาตุ้มกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงลุงหลวงเดินไปเลย นะนี่ก็ถมดินแล้วด้วยนะ ถมไปทำไปนะฮะกับแผงกันดิน นี่นะก็เริ่มเสียบแผ่นแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกันเดี๋ยวผมหาทางเดินก่อนเลยก่อน อ่ะนี่นะฮะเสียบแผ่นแล้ว แผ่นนี้หล่อนะเป็นแผ่นหล่อ ครับก็อันนี้เป็น ไอ ยี่สิบสองนะ ไอ ยี่สิบสอง สิบเมตรนะฮะแล้ว แล้วก็ลงทุกหนึ่งเมตรแล้วก็แผ่นนี้เป็นแผ่นหล่อนะเป็นแผ่นหล่อเองเลยนะครับ ผนังกันดินสูงสองเมตรนะฮะ ที่เห็นว่าตรงนี้เราก็จะ ตัดลงไปนะเป็นเป็นเหมือนทำเป็นท่าน้ำลงไปนะหัวเข็มก็จะไม่เท่ากันนะ อันนี้ยาวแค่สิบกว่าเมตรเองนะนะครับ แต่ว่าตลิ่งค่อนข้างชันมากนะตลิ่งค่อนข้างค่อนข้างชันมากเพราะว่า มันเป็นบึงน้ำใหญ่มากนะครับในหมู่บ้าน นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละวันนี้ก็ มาเคลียร์ดินให้เขาด้วยแล้วก็เสียบแผ่นด้วยนะ นะสำหรับใครที่สนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะฮะ อ่ะตามนี้นะครับ